สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเล่าให้ฟังแล้วกันครับว่าผมอะเพิ่งเอาตัวของ Apple Watch ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ Apple Store มาครับแต่คือการเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ Apple Store สำหรับ Apple Watch เนี่ยมันจะไม่ใช่การเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่เอาแบตเตอรี่อันใหม่มาใส่ในตัวเรือนอันเดิมนะครับ ตรงนี้แต่จะเป็นการที่เปลี่ยนทั้งเครื่องให้มาใหม่เลยนะครับเป็นรุ่นเดิมแต่เป็นเครื่องใหม่สภาพใหม่กระจกไม่มีริ้วรอย แล้วก็ตัวแบตเตอรี่กริบมากกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นกรณีที่แตกต่างกับการที่เอาตัวของ Apple Watch ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ร้านค้าข้างนอกนะครับ ซึ่งในกรณีที่เปลี่ยนตัวของแบตเตอรี่ที่ร้านค้าข้างนอกเนี่ยก็คือโอเคว่าราคาถูกกว่า แต่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่อันใหม่เนี่ยที่จะต้องแกะตัวเรือนตัวเครื่องของเราเนี่ยใส่แบตเตอรี่อันใหม่เข้าไป แล้วเขาก็ประกอบตัวเครื่องให้มันเนียนกริบเนี่ยแต่คือคุณสมบัติการกันน้ำตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเลือกคนละแบบกัน ตรงนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าจะเอาตัวเครื่องไปเปลี่ยนที่ Apple Store เนี่ยมันยังไงนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยอันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนก็คือเป็นตัวของ Series สี่นะครับ แล้วก็มีของแฟนผมด้วยก็เป็นตัวเครื่องของ Series ห้า ที่แบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ของผม Series สี่ เหลืออยู่วันที่ไปเนี่ยลองกดกดดูเนี่ยสำหรับคนที่มี Apple Watch ลองกดดูได้เอาตัว Battery Health นะครับว่าเหลือแบตอยู่เท่าไหร่ของผมเหลืออยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบหก แล้วอะ เออก็ จังหวะการใช้งานจริงๆ ในช่วงหลังๆ จะเห็นว่าผมอะไม่ค่อยได้ใส่ตัวของ Apple Watch เท่าไหร่เวลาถ่ายวิดีโอก็ตามเนี่ยก็ตัวแบตเตอรี่มันหมดเร็วมากก็เลยแบบอ่ะปล่อยๆทิ้งไว้แล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาเอาไปแบบเปลี่ยนแบตเตอรี่สักทีตรงนั้น ส่วนของแฟนผมอันนั้นก็เขาว่ายน้ำด้วยจังหวะที่เขาว่ายน้ำเยอะๆเนี่ยเขาก็ใช้ตัวของ Series ห้าเนี่ยในการจับเวลาในการแบบดูเวลาดู heart rate อะไรของเขาเนี่ยเออก็แบตเตอรี่วันที่ไปถึง Apple Store ลองกดๆกันดูก็เหลืออยู่สัก เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเอออันนั้นก็แบตหมดเร็วมากนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเออถ้างั้นเราไปแบบจองเวลาไปที่ Apple Store เลยนะครับ ราคาค่าบริการสำหรับที่จะเปลี่ยนแบตในกรณีที่เปลี่ยนทั้งเครื่องเลยของตัว Apple Watch เนี่ยอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ เนี่ยเป็นราคาที่ Apple ปรับขึ้นมาแล้วนะทุกคนก่อนหน้านี้เนี่ยมีราคาถูกกว่านี้อีกเออตรงนั้นแต่ผมไปไม่ทันที่ราคาเดิมนะครับ ซึ่งออพอเราตัดสินใจว่าที่เราจะไปแบบเคลมตัวของแบตเตอรี่เนี่ยก็จัดการจองเวลาที่ Apple Store นะครับ ตรงนี้ก็ไปถึงปุ๊บเข้าแถวรอพนักงานมาแบบรับเรื่องปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเนี่ยก็พอนั่งแล้วก็เขาก็ถามข้อมูลเราเบื้องต้นครับว่าตัวของตัวเรือนเป็นอะไรรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับแล้วเขาก็เช็คข้อมูลนิดนึงแล้วก็เออผมก็กดกดให้ดูว่าตัวของ Battery Health ตอนนี้ผมเหลืออยู่ เจ็ดสิบ กว่าแล้วเนี่ยเออทั้งสองเรือนเลยเนี่ยก็เขาก็ทำการแบบเหมือนตรวจสอบด้วยซอฟต์แวร์ของเขาอีกทีหนึ่งอ่ะก็จัดการอยู่ประมาณสัก สิบ นาทีได้ครับคำแนะนำในส่วนนี้นะสำหรับคนที่มีตัวของ Apple Watch ที่มันแบบแบตเตอรี่มันเสื่อมเนี่ยช่วงประมาณตั้งแต่ซีรีส์สี่ ห้า หก อะไรแบบนี้แล้วจะเอาไปเคลมเนี่ยก็ ให้ชาร์จแบตเตอรี่ไปนิดนึง อย่าปล่อยให้แบตเตอรี่เนี่ยมันแบบโหมันหายเกลี้ยงไปเลย เพราะว่าจังหวะที่ ทางพนักงานเขาจะตรวจสอบด้วยซอฟต์แวร์เนี่ยก็คืออย่างน้อยเนี่ยตัวของแบตเตอรี่ในตัวเครื่องเนี่ยมันต้องมีด้วย ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้แบตเตอรี่มัน dead ไปเลยเนี่ยมันก็คือ กลายเป็นว่าเราจะต้องไปรอจังหวะชาร์จตัวของตัวเรือนแบตของ Apple Watch เนี่ยอยู่อีกสักพักใหญ่เลยกว่าตัวของแบตเตอรี่มันจะเข้ามาในตัวเครื่องนะตรงนั้น อันนั้นก็แนะนำว่าก่อนจะไปก็ชาร์จแบตไปนิดนึงแล้วกันตรงนั้น แล้วก็พอเขาตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยถ้าเครื่องเราไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ซอฟต์แวร์มัน detect เจอตัวเครื่องไม่ได้มีแบบ อะไรอะรอยอะไรที่มันอาจจะเป็นกรณีที่เขาต้องตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยอันนั้นก็เคลมได้ไม่มีปัญหาครับ ซึ่งระยะเวลารอที่เราเอาตัวของสินค้า Apple ไปเคลมที่ Apple Store เนี่ยก็คือประมาณ สอง อาทิตย์นะครับรวมๆกลมๆเนี่ยประมาณ สอง อาทิตย์ แต่คือระยะเวลารอจริงๆเนี่ยมันไม่ถึง สอง อาทิตย์ครับ ถ้าเขามีของอยู่พร้อม แล้วเขาก็ส่งตาม process เขาเนี่ยคืออย่างของแฟนผมตัวของ Series ห้าเนี่ยก็คือประมาณ ห้า วันครับ ก็คือมีอีเมลกลับมาว่าพร้อมให้ไปรับตัวเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็ของผมเนี่ยตัวของ Series สี่เนี่ยก็คือเจ็ดวันจำได้เลยว่าวันที่ของแฟนผมได้อีเมลมาผมก็ดูอ้าวเราอีกเครื่องหนึ่งมันยังแบบไม่มีอีเมลมาเลยอะไรแบบนั้นก็คือประมาณ เจ็ด วันครับของผมก็ได้อีเมลกลับมาว่าโอเค ตัวเครื่องพร้อมให้ไปรับแล้วนะครับ วันที่ไปรับก็เหมือนเดิมครับ process ของ Apple ก็คือเราอย่าลืมบัตรประชาชนของเราไปด้วยที่เรา register ส่งเคลมไว้อะไรแบบนั้นก็เอาบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วย แล้วก็วันที่ไปรับเนี่ยก็คือพนักงานเขาจะเอามาให้เป็น สอง กล่องแบบนี้ครับอ่าพอดีมันมีประเด็นว่ากล่องอ่ะมันแตกต่างกันก็เลยเอามาให้ทุกคนดูด้วยนะครับ กล่องอันเนี้ยสีน้ำตาลเนี่ยเป็นกล่องที่มากับตัวเครื่อง Series สี่ ของผมครับ แล้วก็กล่องที่เป็นตัวสีขาวอันเนี้ยครับมาพร้อมกับตัวเครื่อง Series ห้า ที่เอาไปเคลมครับ ซึ่งหน้ากล่องของตัวสีขาวเนี่ยตรงเนี้ยครับเขาจะมีตัวที่เป็นปั๊มที่เป็นสัญลักษณ์โลโก้ของ Apple Watch อยู่ที่หน้ากล่องด้วยทุกคน แต่คือถ้าเป็นตัวกล่องสีน้ำตาลอันเนี้ยมันจะไม่มีครับข้อแตกต่างกันเนี่ยรอบนอกนะครับ ตรงนี้เผื่อคนสนใจแบบเผื่อไปรับแล้วเดี๋ยวได้เป็นกล่องไหนอะไรยังไง อันนี้ก็เอาจริงผมก็บอกไม่ได้เหมือนกัน แต่คือผมเอามาให้ดูทั้งสองกล่องเลยแล้วกัน ก็คือด้วยความที่ตัวเครื่องผมอะมันเป็นตัวเครื่องที่เป็น cellular ด้วยตัวเครื่องที่รับกลับมาเขาก็จะมีแปะสติกเกอร์ของกสทช ไว้ด้วยนะเอออันนี้แต่คือถ้าเป็นเครื่องที่เป็นตัวเครื่อง Wi-Fi อย่างเดียวตัวของ Series ห้าอันเนี้ยก็คือรอบกล่องไม่มีสติกเกอร์กสทช อะไรแปะไว้นะครับตรงนี้แล้วก็ข้างในกล่องนะครับเดี๋ยวนี้ผมเปิดให้ดูแล้วกัน พอเปิดมาก็จะมีตัวของ ใบมาบอกว่า need help ก็อันเนี้ยแล้วก็มีให้สแกน คิว อาร์ code นิดหน่อยนะครับ ตัวของข้างในก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นตัวของบล็อกที่ใส่ตัวของ Apple Watch เข้ามาครับแบบนี้ครับ ตัวเรือนที่ได้รับมานะครับสำหรับตัวของผมเนี่ยก็คือใหม่กริบครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ผมใช้งานมาเดี๋ยวจนถึงวันที่ ทำวิดีโออันเนี้ยก็คืออาทิตย์กว่าๆแล้วเนี่ยก็ลอง test มาว่าแบบตัวของแบตเตอรี่มันโอเคไหมมันใช้งานได้สมบูรณ์ไหมตรงนั้นนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกติตัวของแบตเตอรี่ก็อยู่ได้ยาวตลอดวันยิ่งแบตเตอรี่มันเพิ่งมาใหม่ๆเนี่ยมันอยู่ไปได้สักวันครึ่งด้วยซ้ำตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เอามาบอกกันไว้นะครับถามว่าราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยคุ้มไหมสำหรับผมที่ตัดสินใจว่าผมจะใช้เรือนเดิมต่อไปจนกว่าจะมีตัวของ Apple Watch รุ่นใหม่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเซ็นเซอร์สุขภาพมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ชัดเจนกว่านี้เนี่ยเราค่อยซื้ออันเนี้ยสำหรับผมผมคุ้มนะครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่มีตัว Apple Watch นะครับช่วงจังหวะเนี่ยซีรีส์สามที่กำลังแบบเป็นรุ่นเก่าสุดที่เขาให้เปลี่ยนเนี่ยสาม สี่ ห้าอะไรประมาณเนี้ยที่ใช้งานมานานแล้วแล้วก็แบตเตอรี่แบบเรารู้สึกว่ามันแบบโหแป๊บๆมันหมดเนี่ยแล้วก็ยังไม่เคยเช็คตัวของแบตเตอรี่ health เลยเนี่ยลองกดเข้าไปดูในตัว Apple Watch ก่อนนะว่าตัวสุขภาพแบตของเราเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ถ้าต่ำกว่า แปดสิบ แล้วก็เราตัดสินใจว่าเราจะใช้ตัวเดิมต่อไปโดยที่เราไม่ซื้อใหม่เนี่ยเพราะว่าซื้อใหม่ก็หมื่นกว่าบาทแบบนี้อันเนี้ยก็ไปที่ Apple Store ได้ครับส่วนใครที่ไม่ได้สะดวกไปที่ Apple Store นะครับหรืออยู่ในจังหวัดอื่นๆที่จำเป็นที่ต้องเคลมตัวของ Apple Watch ผ่านทาง iCare iServe ต่างๆเนี่ยอันเนี้ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนอกจาก สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเพราะว่าในกรณีก่อนหน้าเนี่ยที่ผมเคยพูดถึงเรื่องของการเคลมแบตเตอรี่ของ iPad ทั้งเครื่องเหมือนกันที่ Apple Store เนี่ยก็จะมีหลายคนมาบอกนะครับอันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลด้วยว่าถ้าไปเคลมตัวของเนี่ยสินค้าของ Apple ที่บอกว่า Apple ราคาเท่านู้นเท่านี้แต่ถ้าไปเคลมที่ iServe iCare เนี่ยในกรณีแบบเนี้ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมของศูนย์บริการนั้นๆด้วยตอนนั้นมีคนมาบอกว่าจะบวกเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพัน บาทเป็นค่าบริการของศูนย์บริการนั้นนะครับอันนี้ก็ลองบวกกันดูนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกก็คือ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บวกกับอีก หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทโดยประมาณเพราะว่าเขาต้องคิดแวตด้วยเนี่ยก็ลองรวมดูว่าเราโอเคหรือเปล่านะครับ